โอ้มันมันได้เลขอันคู่มัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาที่แก่งกะเบาหมูหันนะคะ
อันนี้ห้า
วันนี้เราจะมากินหมูหันกันนะคะที่แก่งกะเบานะคะ
อ๋อ แต่ลืมซื้อเบิ่งเด้ล่ะซื้อให้ก็ได้
มาดูกันเลยค่ะ
อ่าตัวเลขอีหยังคือสิมีเขียนให้หนึ่งหกเก้า
ทุกคนตอนนี้รออาหารอยู่นะคะว่า
มันมีแต่เก้าหนึ่งเก้าหก
มารอดูว่าหมูหันเราจะเป็นยังไง
สามหนึ่งเก้าเอาไปจิ้มตำ
อาหารเรามาแล้วนะคะทุกคน
ตำเล่าวกับหวาน
อันนี้ก้อยไข่มดแดง ปลาราดพริกแล้วก็มีส้มตำอันนี้ต้มยำปลาคัง อันนี้หมูหันมาแบบเป็นตัว
อันนี้สุดคู่กันเลย เบิ่งเนี่ย
หมูหันคือแบบ the best มากแบบเป็นตัวเลย
กินอะไร
กินต้มปลาแล้วเดี๋ยวเราจะชิมหมูให้ดู เดี๋ยวเราจะชิมหมูให้ดูนะครับ ดูดูหมูหันนะ
มาเป็นตัวเลยจ้ารอบนี้ กินได้ทั้งกระดูก
ใช่ รอบนี้มาเป็นตัวเลย แม้รอบที่แล้วมันจะมาเป็นแบบแยกเป็นจานใครจานมัน มากินไหมอืม
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาท เดี๋ยวเราก็ดูก่อนก่อนนะ ดูเนื้อ
หนังกรอบไหม
ถึงมาก หนังกรอบมาก กับน้ำจิ้มซีอิ๊วหวาน น้ำจิ้มหวาน เลิศ the best เข้ากันที่สุด
เอ้าเขาคือไม่ใส่สีสีเหลืองแบบเขาจะมาเป็นฟิล์มเหรอ
มา
ทั่วไปทั่ว
นักเรียนเนี่ยเขาต้องศึกษาเนี่ย
นี่ไข่มดแดง
อืม
ไข่มดแดงก็ the best นะคะจะบอกให้ อันนี้ต้มปลาคัง
ถือได้อันนี้ไอ้เบิ่งราคาสองร้อย